ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากดาวพระราหูยกย้ายราศีนะครับ จากราศีเมษไปราศีมีนนะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 นะครับนะก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่า ดาวพระราหูเนี่ยท่านมาจากภพไหนเรือนไหนแล้วจะไปสถิตอยู่ในภพใดนะก็ปรากฏว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะเราจะเรียกว่านะครับนะภพปุตตะนะปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาสินค้าผลิตภัณฑ์ไอเดียจินตนาการการริเริ่มการลงทุนการเสี่ยงโชค นะไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในราศีมีนนะครับไปอยู่ในเรือนอะไรก็ปรากฏว่าไปอยู่ในเรือนอริ นะครับอริแปลว่าอะไร อริแปลว่าอุปสรรค หนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะอุปสรรคต่างๆอุปสรรคทั้งปวงอะไรที่นะครับเกี่ยวเรื่องของข้อพิพาทนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความคับข้องใจนะครับนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกไม่ค่อยจะโอเคนะครับเราจะเรียกว่าอริแน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในอริ ถ้าเป็นตัวเราเองนะครับนะมักที่จะประมาทเลินเล่อนะเวลาจะทำอะไรไงเนี่ยมักที่จะเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะเพราะดาวพระราหูเนี่ย นะครับท่านเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของความวู่วาม นะไหวพริบปฏิภาณ นะครับและรวมถึงเรื่องของการลุ่มหลงต่างๆนะครับแน่นอนครับ การที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่านะครับมีเกณฑ์นะฮะที่ชาวราศีตุลจะลุ่มหลงอะไรได้ง่ายนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชค นะครับในลักษณะต่างๆที่แน่ๆเลยจะมีปัญหาในเรื่องของการปกครองนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะแต่ทีนี้จะหนักหรือจะเบา นะครับมีดาวต้องห้ามอยู่นะครับนะถ้าบังเอิญเรามีดาวต้องห้ามที่มาจากภพเรือนที่ไม่ดีเราเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนอริมรณะหรือวินาศอันนั้นแหละหันษาเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะยุ่งยุ่งวุ่นแต่สำหรับนะครับท่านที่ไม่ได้มีดาว ต้องห้ามตั้งรับนะครับก็ถือว่าโดนแค่ภพเรือนนะครับก็ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับที่มันจะมีปัญหานะแต่ที่แน่นอนเลยก็คือว่าถ้า นะครับนะไปเจอดาวต้องห้ามและบังเอิญปีนั้นดันเป็นการกินีจรด้วยอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าหรรษาของจริงเลยนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับท่านที่มี นะครับดาวต้องห้ามตั้งรับนะครับดาวแรกก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิอยู่แล้วนะอลิก็อย่างที่ผมบอกไปแปลว่าอุปสรรคแปลว่าหนี้สินนะครับนะแล้วดาวพฤหัสไม่ได้มาจากเจ้าเรือนในราศีมีนอย่างเดียวยังมาจากเจ้าเรือนในราศีธนูด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าดาวพระราหูยกย้ายราศีในวันที่17 ตุลา นะครับพุทธศักราช 2566 ก็เท่าว่าปุตตะนะครับไปสถิตนะครับอยู่ในราศีมีนเจอดาวพฤหัสที่พ่วงคำว่าสหชาไปด้วยก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับกับบุตรบริวารลูกน้องที่สนิทกัน นะที่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนนะครับนะเพราะว่าคำว่า นะครับเกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคง นะครับนะแล้วก็คำว่าสหชาเนี่ยแปลว่าความสนิทสนมนะครับนะที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนอริก็เลยส่งผลนะครับนะเบื้องต้นก็ชาวราศีตุลนะครับนะมักจะมีปัญหากับบุตรบริวารลูกน้องนะที่สนิทกันหรือที่เคยรู้จักกันหรือที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับจะมีปัญหานะครับนะในเรื่องของอะไรเรื่องของดาวพฤหัสก็คือในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับที่ ไปอยู่คนละขั้วเลยนะครับทำให้มีปัญหาในเรื่องของการปกครอง นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับนะก็ต้องบอกว่าด้วยดาวพระราหูเนี่ย นะครับท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ไปเจอกับดาวนะครับเจ้าเรือนอริที่เป็นเกษตรอย่าลืมคำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคงแสดงว่าในภพเรือนนี้ดาวพฤหัสจะใหญ่กว่าราหูนั่นก็หมายความว่านะครับนะเราเองเวลาจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงต้องพิจารณาแบบดาวพฤหัสก็คือต้องรอบคอบ นะต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับเราถึงจะรอดนะครับนะเพราะดาวพระราหูตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเราเรียกว่าตำแหน่งขันธพล นะครับเป็นราหูที่ฉลาดเป็นราหูที่พัฒนานะครับนะก็ถ้าเรามองในมุมดีก็ถือว่าดีนะครับในกรณีที่ไม่ได้สัมพันธ์การกินี นะครับจรนะครับนะก็จะเป็นในลักษณะของการพัฒนา ต่างๆนะครับนะอาจจะมีการ นะครับเรียนรู้อะไรต่างๆที่เป็นตัวเราเองนะหรือเราอาจจะส่งบุตรหลานบริวารไปเรียนทักษะอะไรเสริมนะครับเพื่อมาช่วยเกี่ยวกิจการนะของเราในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับนะก็คือก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นการกินีอันนี้จะมีปัญหาแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็อยู่ในลักษณะของการอาจจะมีปากเสียงกันบ้างในเรื่องของมุมมองความคิดนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่สุดโต่งจนเกินไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่ามีนะครับดาวพฤหัสหรือดาวพระราหูเป็นการกินีอันนี้แหละค่อนข้างที่จะนะไม่ยอมกันนะครับนะแล้วก็มุมมองความคิดค่อนข้างที่จะคนละขั้วเลยนะครับนะก็จะมีปัญหาอันนี้เป็นในเรื่องของนะครับนะดาว นะครับพระราหูนะครับเจอกับดาวพฤหัสนะครับในเรื่องของการพบเรือนนะครับเจอภพเรือนนะครับนะก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะเจอดาวเจ้าเรือนอรินะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของดาวนะครับกระทบดาวก็คือเวลาดาวพระราหูนะครับมาสถิตเจอกับดาวพฤหัสบดีนะครับนะ ราหูทับพฤหัสบดี ราหูสถิตทับ พฤหัสบดิน ชำโชคนรินทร เท้าอำนวยทานหลักพยากรณ์ก็คือเมื่อราหูโคจรมาทับพฤหัสบดีในดวงชะตาแล้ว นะจะมีโชคดีมากเพราะผู้ใหญ่จะให้ลาภนะครับนะก็จะเป็นในลักษณะที่เรื่องของโอกาสต่างๆนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกาลกินีเราก็อาจจะมีในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นนะครับมาให้เราทำนู่นทำนี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถโอเคอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา นะครับไม่มั่นใจในตัวเองนะครับก็อย่าเพิ่งรับปากนะครับหรืออาจจะทำก็อาจจะต้องมีผู้ช่วยนะครับอีกในหนึ่งนะครับนะดาวพระราหูเนี่ยเจอกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าคู่แบ่งครึ่งนะครับนะอาจจะได้ก่อนแล้วค่อยเสียที่หลังนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยแหละนะครับขว้างขวานไปตัดพระราหูทำให้ขาดเป็น2ท่อนนะในมุมของความขัดแย้งก็ยังคงมีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับบังเอิญไม่ดาวพฤหัสนะหรือไม่ก็ดาวพระราหูเป็นกาลกินีจรก็จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกาลกินีจรเลยอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะของการพัฒนานะเกี่ยวเรื่องของศักยภาพของบุตรหลานลูกหลานหรือพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับหรือมีการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของทักษะต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะครับพัฒนาเกี่ยวเรื่องของการหาช่องทางหารายได้นะครับในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะครับนะ ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ ถ้าเกิดว่าบังเอิญนะครับเรามีดาวพระศุกร์ตั้งรับในพื้นดวงชะตาเดิมของเรา นะครับนะคือเกิดมาก็มีดาวพระศุกร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยนะครับแล้วได้ตำแหน่ง นะครับมหาอุดอันนี้จะออกเป็น2ในนะครับถ้าบังเอิญดาวพระศุกร์ปีนี้คุณไม่ได้เป็นกาลกินีจะเป็นลักษณะตัวเราเองวิ่งเข้าไปแก้ไขปัญหา นะครับนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญปีนี้ดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีแสดงว่ามาจากภพมรณะมากกว่านะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้แน่นอนครับการที่นะครับตนุก่อนตอนที่ไม่เป็นกาลกินีนะตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอาริเขาแสดงว่าเราเองเนี่ยนะครับมีเป้าหมายนะครับนะในลักษณะต่างๆนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถประสบผลสำเร็จในชีวิตได้นะครับในมุมดีนะครับและการที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนอริและได้ตำแหน่งมหาอุดแสดงว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควรนะหรือเป้าหมายเราเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เพราะคำว่ามหาอุดนี่แปลว่าสูงส่งละนะและของเราเองเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงส่งในมุมดีถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไร นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าในมุมเสียเนี่ยนะครับนะอาจจะเหนื่อยเท่านั้นเองนะเพราะการที่เราเข้าไปแก้ไขทำนู่นทำนี่นะและทำให้ดีด้วยเพราะเรา ได้ตำแหน่งสูงอ่ะได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยคือตำแหน่งสูงเลยนะครับนะก็จะเด่นไปในเรื่องของการพัฒนาตนในลักษณะต่างๆนะครับแต่ถ้าบังเอิญปีนี้ดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าในราศีพฤษภมีดาวมฤตยูอยู่ด้วย นะครับนั่นหมายถึงว่าจะตามมาด้วยเลย เขาเรียกว่าโดน2เด้งเลยนะสำหรับท่านที่มีดาวพระศุกร์ตั้งรับ นะครับในดวงเดิมประมาณนี้นะครับแล้วดาวพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แสดงว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริไม่พอยังไปข้องแวะกับดาวเจ้าเรือนมรณะแสดงว่าดาวทุสถานภพอริมรณะวินาศเนี่ยโดนไป2คือโดนเจ้าเรือนอริ นะครับนะไปแสดงผลในเรือนอริ นะครับแล้วไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนมรณะนะก็แสดงว่าเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับมีปัญหาในเรื่องของการบริหารในเรื่องของบุตรหลานบริวารอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากและระวังในเรื่องของมุมมองความคิดนะที่เตลิดหรือจินตนาการไปจนสุด สุดเลยนะครับนะบางทีเทคโนโลยีบางอย่างยังไม่ถึงแต่เราจินตนาการไปแล้วนะอารมณ์ประมาณว่าเราจินตนาเหมือนออกนอกโลกเลยนะครับนะแต่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะเราอาจจะอยู่ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะแล้วเราจินตนาการว่าเราจะไปนอกโลกนี่มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะแน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับมรณะไปสัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนอริก็มีความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังที่เกิดจากความคึกคะนองที่เกิดจากความประมาทหรือบางคนหนักหน่อยนะครับอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องที่ทำตัวเองยุ่งยุ่งวุ่นเช่นไปติดการพนันนะครับหรือไปยุ่งกับเรื่องของอบายมุขในลักษณะต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของความรักรักซ้อนรักที่มีปัญหาเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของการเงินและความรักของโลกนะครับเมื่อไปสัมพันธ์กับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวมัวเมาแล้ว ก็จะทำให้บางครั้งอาจจะลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างจนเกินเลยไปนะหรือเลยเถิดไปเยอะเลยนะอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของภพเรือนนะครับเจอภพเรือนนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของนะครับนะดาวกระทบดาวล่ะนะราหู ทับศุกร์ ราหูปะทับศุกร์ ก่อนนั้นจะเกิดพาน ในเรือนจะเกิดการอัคนีอย่าดูเบานะเมื่อนะครับพระราหูโคจรมาทับศุกร์ในดวงชะตาแล้วจะมีศัตรูไฟจะไหม้ในบ้านนะครับนะก็จะเป็นในเรื่องของ ความประมาทส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเกิดเพลิงได้นะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งวุ่นภายในบ้านก็ได้เรื่องที่ทำให้ร้อนอกร้อนใจก็ได้นะครับแล้วดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูเป็นดาวมัวเมาชนิดขั้นสุดเลย นะถือว่ามัวเมาจนชนิดแบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยนะครับนะถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับนะก็เป็นจุดที่นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับดาวเนี่ยมาเจอกันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเจอกับภพเรือนที่ไม่ดี นะครับนะและถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเอี่ยวตัวเราเองไปด้วยเอี่ยวมรณะก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลถ้ามีดาวพระศุกร์ตั้งรับในลักษณะประมาณนี้ลุ้นอย่างเดียวอย่าเป็นกาลกินี ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์หรือดาวพระราหูนะลุ้นอย่างเดียวถ้าเป็นกาลกินีอันนี้งานจะงอกเลยนะครับนะก็ต้องหาวิธีการแก้เคล็ดกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีบอกนะครับนะ นะครับต่อไป เรามาดูกันต่อนะถ้าบังเอิญนะครับเรามีดาวพระพุธตั้งรับ ซึ่งดาวพระพุธมาจากเจ้าเรือนวินาศนะ คำว่าวินาศนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะเอาแบบไม่ได้เป็นกาลกินีก่อนละกันเอาไปว่ามาจากภพสุภะก่อน นะ คือถ้าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ย นะครับมีดาวพระพุธตั้งรับนะ เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ ในเรือนของอริแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะ จะเข้าใจผิดนะครับสำหรับคนที่เกิดมาแล้วมีดาวพระพุธเนี่ย นะครับตั้งรับในดวงกำเนิดเลยนะ เวลาจะสื่อสารอะไรเนี่ยสื่อสารยาก นะครับนะคำพูดคำจานู่นนี่นั่นเนี่ยนะคนเขาจะไม่ค่อยฟังเรานะมันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างจะมากนะครับนะเพราะคำว่าสุภะอริเนี่ย นะครับยังหมายถึงขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนขาดคนคอยช่วยเหลือ นะครับนะสุภะอริยังหมายถึงนะครับตัวของเราเอง นะครับนะก็จะขาดโอกาสในลักษณะต่างๆโอ้โหและยิ่งพูด ไม่ค่อยจะสื่อสารรู้เรื่องด้วยนี้อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนนะครับลับหลัง นะครับพูดจาในลักษณะใส่ร้ายป้ายสีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าท่านมีนะดาวพระพุธตั้งรับเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังมากนะครับในการทำเอกสารหรือสัญญานะหรือรับปากอะไรใครยังไงต้องนะครับพิจารณา นะครับให้ดีเลยนะครับนะ บางคนก็นะครับนะคุณพ่อคุณแม่นะครับอาจจะแยกทางกันตั้งแต่เด็ก นะครับอาจจะไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับบางคนมีตังหน่อยก็อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลตั้งแต่เด็กเลยก็ได้นะจะอยู่ต่างประเทศก็ได้หรืออยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยจะนะครับโอเคเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าจะหนักหรือจะเบาอยู่ที่ทักษะ นะครับถ้าเกิดเป็นทักษะที่ดีเช่นนะครับไปอยู่ในเรือนสีสมมุติว่าดาว ในราศีมีนเป็นเรือนศรีก็แสดงว่าไปอยู่ นะครับต่างประเทศนะครับหรือไปเรียนรู้หรือไปศึกษาอะไรต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะครับนะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ไม่ใช่ว่าเสียเสมอไปนะมันก็ต้องดูทักษะประกอบด้วยนะครับแต่เบื้องต้นนะก็ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นๆพอสมควรนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเรามีดาวพระพุธ นะครับเป็นกาลกินีเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปอรินะครับชีวิตก็มักที่จะนะครับนะมีคนเข้าใจผิด อยู่เสมอนะครับนะแล้วก็เวลาวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริก็มักที่ว่าจะเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่เนืองๆนะครับปัญหาเข้ามารุมเร้าค่อนข้างจะเยอะ นะครับนะวินาศแปลว่าเสียหายอยู่แล้วเสียหายอะไรเสียหายเพราะศัตรูบางทีเนี่ย วินาศไปอริคำว่าเสียหายเพราะศัตรูเป็นอะไรก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการถูกใส่ความ นะครับนะหรือถูกเล่นแร่แปรธาตุนั่นก็หมายถึงว่าถ้าทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ขอให้มีหลักฐานไว้นะครับบางทีทำงานปุ๊บเพื่อนแย่งผลงานไปซะอย่างนั้นนะเราเองก็ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเขานะมันก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับน่าห่วงพอสมควรนะครับนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เบา นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีพื้นดวงเดิมแล้วเนี่ยนะครับอันนี้จะยุ่งยุ่งพอสมควรนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่ามีดาวพระราหูไปสถิต นะครับ ก็แสดงว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับไปอยู่ในเรือนอริ นะครับก็แสดงว่าอะไรมันเชื่อมโยงคำวินาศแล้วเชื่อมโยงคำว่าสุภะแสดงว่าเราเองเนี่ยไปช่วยเหลือบุตรบริวารลูกน้องนะครับนะคนที่เขาบกพร่องในหน้าที่นะครับนะหรือเขาไปทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเราไปออกหน้าแทนเขานะไปปกป้องเขาเลยทำให้หัวหน้าเนี่ยตำหนิเราด้วยนะครับออกแนวประมาณที่ว่า นะไปช่วยเหลือคนผิดในลักษณะต่างๆนะอะไรประมาณนี้เพราะอะไรเพราะคำว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนเด็กอันนี้สร้างปัญหาให้เราแล้วแล้วไปกุมกับดาวเจ้าเรือนสุภะแปลว่าช่วยเหลือ นะและยังกุมเขาวินาศก็คือเรื่องที่เขาปกปิดไว้นะครับมันจะทำให้เรามีปัญหาแล้วห้ามเด็ดขาดนะครับนะหลังจากที่ราหูย้ายสำหรับชาวราศีตุล ห้ามค้ำประกันให้ใคร นะห้ามออกหน้านะครับให้ใครนะเพราะเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายเสียชื่อนะครับในหลายๆอย่างนะครับเป็นช่วงที่เราต้องปรางห้ามญาติอย่างเดียวนะครับและพยายามนะครับบุตรหลานลูกหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะอย่าให้ท้ายผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะครับนะอย่าไปค้ำประกันหรือทำอะไรที่มันเกินตัวนะเอาละถ้าเรามีเงินเหลือเยอะมากก็ไม่เป็นไรถือว่าให้ไปแต่ถ้าเกิดว่าลำบากอยู่แล้วยังต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้อันนี้บอกได้เลยว่าห้ามเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของนะครับนะภพเรือนเจอกันนะภพกระทบภพนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของดาว นะครับนะกระทบดาวละจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับนะราหูทับพุธ ราหูสุรินทัพ พุทธภัยจะยายี ต้องราชทันทวี จะระสัมระสายสินนะครับเมื่อ ราหูโคจรมาทับพุธในดวงชะตาแล้วนะจะมีภัยอันตรายต้องโทษทันเสียทรัพย์สินนะครับนะอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังนะครับนะโดยธรรมชาติแล้วดาวพุธนะครับกับดาวพระราหูเนี่ยเขาก็เป็นศัตรูกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคำพูดคำจาวาจาที่หลอกล่อลวงล่อนะครับให้เสียหายนะหรือออกแนวประมาณเคลิ้มนะครับทำให้หลงเชื่ออะไรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลที่มีดาวพระพุธนะครับตั้งรับก็ต้องมีสติมากๆนะครับนะยิ่งบุตรหลานลูกหลานต้องระมัดระวังนะมีเกณฑ์ที่จะถูกลูกหลานโกหกในลักษณะต่างๆนะครับนะก็ต้องตรวจให้ดีว่า บางทีเขามาลำบากจริงไหมหรืออะไรยังไงนะต้องเช็คนะครับนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่ได้หนักมากนะแต่ถ้าเป็นการกินีจออันนี้จะยุ่งเลยนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันบ้างนะครับนะถ้าเรามีเงินมีทองเยอะนะไม่มีปัญหาเลยแล้วก็แก้เคล็ดไปตามที่ควรจะเป็นนะไม่ว่าจะบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะไปอยู่ในเรือนของพฤหัสนะครับนะก็จะเป็นเรื่องของการทำสังฆทานนะสวดมนต์บูชานะครับหรือหาพระป่าเลไลมาบูชาหรือนะครับไถ่ชีวิตด้วยการไปปล่อยปลาหน้าเขียง ตามกำลังของท่าน นะครับ12ตัวนะอันนี้ถือว่าธรรมดานะบางที ลงท้ายด้วย12อ่ะจะ112หรือ1012อันนี้ก็ถือว่าได้หมดนะครับแต่สำหรับท่านที่บางทีขาดกำลังทรัพย์ นะครับก็ให้เน้นในเรื่องของการบูชาพยายามสวดท่านนะครับถ้าได้ทุกวันยิ่งดีนะครับก็เป็นบทย่อนั่นแหละ12จบนะครับนะก็ประมาณบรรทัดหนึ่งนะครับเราก็ท่องไปนะเพราะเทพเนี่ยท่านจะไม่สนใจนะว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคุณจะเป็นคนไม่ดีนะครับนะแค่คุณสาธยายสวดมนต์บูชาท่านเนี่ย นะครับท่านก็จะให้พรนะครับเราดูจากตำนานของฮินดู นะครับไม่ว่าจะเป็นพระศิวะ พระพรหมพระนารายณ์นะก็มีปัญหาในเรื่องของพระเนี่ยแหละให้พรกับคนที่บูชาท่าน นะขอให้เป็นอมตะมั่ง นะขอให้นิ้วเพชรมั่งนะขอให้ชนะศัตรูมั่งขอสารพัดนะครับนะจนสุดท้ายนะ ก็ต้องอวตารมาแก้กันไปนะเพราะอะไรเพราะว่าท่านพอพึงพอใจกับคนที่บูชาท่านนะครับเปรียบเสมือนเราเนี่ยแหละนะเราก็บูชาไปนะครับแล้วก็บอกกล่าวท่านนิดนึงว่าปีนี้เรามีดาวพระราหูเนี่ยเป็นการกินีจรนะครับหรือดาวพระราหูเราเนี่ยไปสัมพันธ์ นะครับนะกับดาวที่มาจากภพเรือนร้ายนะมาจากเจริญอริมรณะวินาศก็บอกกล่าวท่านนิดนึงไม่ต้องขอพรท่านขอแค่ว่า หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยก็จะช่วยได้ทำให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะโชคดีมีความสุขผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ